สวัสดีค่ะ
หรือว่าห้ามกี่ตัวเนี่ยเจ้าโมฆะทันที
อ่า อ่า
อ่า
เวลาบอกต้องมาทางนี้ โอ้ มันมืดมืดมืด
ยังไม่เหนียวเหนียว
เอากล่องมาได้ เออ ได้แล้ว
ว่ามา
เอาเป็นเกมให้พูดโกหกนะครับทุกท่าน
อืม
อืม
ห้ามพูดความจริงเด้อ
มาเขาพูดมาสิ
อันนี้คืออย่างเหนียว
เงินรางวัลของแท้เนาะ
มีด
ฮะ
มีด
โอ้เอาไป
อุ้ย
ง่ายจังวะ
เอา
หมดมือแน่
เอา คือไปเตะคักเดีย
หมดมือแน่หมดหมดมือแน่ เอา
โอ้มีดตัวเนี่ยถือมีดตัวเนี่ย
เอา แม่นถือมีด
อันนี้อะไร
ฮะ
ได้อะไร
อันนี้คก
โอ้โห
โอ้ย
เอาหมดแน่ๆ เอา
เนี่ย
อย่างนี้เอา
ยังไงวะ
อย่างนี้เอาอย่าง
เฮ้ยนี่อะไร
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เหรอ
อืม
น้ำปลา
อืม
หมดเอา
โอ้ ย
ได้ได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
สาม
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโมคะโมคะ
โอ้ยเรียบร้อยเลยค่ะพี่นัท
แน่จริงไหมสิ
โอ้ยเสียงหัวนะเสียงหัวนะแม่
แน่จริงไหมสิ
โอ
เรียบ้ร้อยเลยพี่นัทนะคะ
ย ค่าเสียเลยเสียเงิน
เออ
เอาสิเอาใหม่
เมื่อกี้พอท่านต้องได้ไปเบิ่งในคลิปเลยนะครับ
อ่าพี่ไม่ทันใช่ไหม
เอาหมอทันเอาหมอทันอุ้ยค่อยก็ลืมตัวไปนะ
อ่าใช่ถูกต้องใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่า
ผิดผิดใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
โอ้มาผิดเด้
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่สามร้อยเด้
เอาพี่ก็ตอบสามก็ลักษณะสามร้อยนั่นแหละ
เออ
บอกเอามาค่อยหลอกเจ้ามายืมตังค์นะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มา
เอาเอาเอา
เอา
มาเดี๋ยวตอนนี้ค่อยจะเล่นใหม่เด้
อ่าที่เล็กแบบเหมือนเบียร์ใช่ไหม
ไม่ฝั่งตรงข้าม
อ่า
สมมุติว่า
ผิดเป็นถูก
ถ้า ถ้าน้ำนี่ก็ต้องบอกน้ำแข็งนะ
หึ
ถ้าช้อนนี่เอานะจำไว้นะ
ยากยากอยู่เด้ของพี่นัทนี่เนาะ
ไม่เคยเล่นนะ
เออถูกเป็นพิษถูกเป็นพิษยังใครอยู่เด้
อ่ะ ค่อยค่อยจะค่อยค่อยจะพูดให้ฟังนะ
ถ้าผิดเป็นถูกนี่มันยากนะ
อ่าอ่า
นะ
บวกก็ช้อนหรือซ่อมก็ได้
บวงก็ช้อน เออบวงก็ช้อน
อืม
นะจะพูดไปภาษาอีสานเฮ้ยแก้วว่าอย่างว่าภาษาอีสาน
โจก
จอบจอบ
โจก จอก
อ่า
โจก
โจก
บ้านเฮาเอิ้นโจก
มาเบียร์เออจอบมาเนี่ย
โจก
อ่ะ
เออโจกนะไม่ใช่ฟันเรียกอะไร
มาจิ้มแขว
เออนะ
เอาเอาเอาอย่างนี้ให้เรียกแบบเป็นภาษาอีสานมันปะ
โมแมนโมแมนมันง่ายไปเรียกภาษา
หัน
เออ
อังกฤษภาษาอังกฤษดีบ่
โอ้มาคิดอะไร
โว้ย <laughs> จบเลย
ที่ได้ที่ได้
เออ
นะ
เอาวะ
บ่ได้นะ
เดี๋ยวค่อยจะเล่นเกมอะไรล้างแค้น
บ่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 
เอฟ ซีบ่
จะโมฆะไปแล้ว
บอค่อยอยากเล่นอีกเด้เออค่อยอยากเล่นอีกเด้
โอ้อุตส่าห์สละใจเนาะโอ้ย
ค่อยทีล่าใจเอ้ยนะเอ้ยก็โคตรจำมาครบสี่ใบนะนะเอ้ย
จักใบตีอันนี้จักใบตี
มันยังไม่ถึงแปดนาทีเลย
เออ
ไอ้ไอ้มีเกมอะไรจะมาล้างแค้นมันบ้างบ
จะทำไงพี่ก็ว่าอ่ะมี
ไม่เราเราย่นเวลามาไงเกมแล้ว
เออ
อ่า
พี่พี่รู้สึกรู้สึกไงตอนแรกรู้สึกว่าพี่จะแกล้งอะไรไหมเบียร์ไม่ได้แกล้งเด้ให้จริงๆก็ให้ให้ไปเลยเด้
ให้จริงๆไม่ได้
อืมแต่อันนี้ไม่ได้เตรียมด้วย
อืม
เตรียมด้วย
ใช่
แต่ค่อยก็โดนทุกรอบ
เอาคือได้จากไหนเมื่อกี้นี่แม่
ใช่ หืม
ฮะ
เขายังขึ้นประทันเนี่ยค่ะ
ฮะเออค่อยก็คิดว่าทัน
อ่าถ้าไปทำพี่นาเราก็ติดต่อเพื่อกันสาม
เออ เออ
กับสามกับเงินเงินสามใบเด้
ก็นั่นแหละ
เออ
กับ
ก็
เออค่อยก็ตอบสามร้อยผิดตรง
สามไง
ก็ห้ามห้ามพูดความจริง
ไหน
อ่า
ไง
ห้ามพูดความจริง
ห้ามพูดความจริงอ่ะ
อ๋อ
ไม่มาล่ะ
อ่า
อ่ะแสดงว่าค่อยเป็นคนซื่อสัตย์แม่นปะล่ะ
เอาพี่ก็บอกเรื่องไงเกมห้ามพูดความจริง
อ่า เออ
เออนะแสดงว่าค่อยซื่อสัตย์
ก็คือเกม ถ้าพี่พูดความจริงปุ๊บคือทุกอย่างคือโมฆะ
โมคะ
เออ
อ่าถูกต้องไหมล่ะ
อ่า
เหรอ
อ่า
เพราะว่าก่อนเริ่มเล่นเราก็ตกลงกติกาแบบนี้เนาะ
เฮ้ย
โอ้ยนะ
อ่ะจบคลิปไปด้วยอ่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะพี่สีนะ
ยังไม่ถึงสามนาทีเลย
เว้ยไปร้องเพลงเฮ้ยสามนาทียัง
ห้านาทีห้านาที
พอแล้วพอแล้วคลิปนี้แค่นี้เลยสิโดนหลอกทั้งปีทั้งวัน
โอเค อ่า
อ่า
สาเบื่อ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 
อ่า
บอทันเดี๋ยวรอบหน้ากลับมาเจอค่อยแน่
โอเค โอเค
เราต้องหา
บายบาย
สติมาสติมาพี่ เออ
เตรียมเกมเลย
คิวซักเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไม่เอา
โดนแน่
ไปใส่
ต้องต้องต้องคิด
ถ้าถ้าจะบริเสียเงินไหม
คิดเกมไว้ คิดเกมไว้เอาคืนมาเบียร์
ใช่เดี๋ยวค่อยคิดเกมไว้คืนแบบเบียร์
ต่อเบียร์ต่อให้เลยเนี่ยต่อทุกคนเลยเนี่ย เอาดิเอา ต่อทุกคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไปคิดเกมมาด้วยกันเอา
ไปไป
เดี๋ยวเราต้องไปหาดูใน YouTube
เบียร์หัวเสียงเมียงบ่เนี่ย หัวเสียงเมียงเนี่ยบ่ทันเนี่ย
โอเคทุกคนนะฮะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ
หัวเชียงเนี่ยไปไปไป
อ่านะคะโอเคนะคะ
ครับที่แบบคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ชาร์จแบตก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี นะคะไป ขอบคุณค่ะ
อืม
เมื่อยหัวร้อนแจ้งคนได้ละเมื่อย